เผยโพสต์สุดหวานพลอยเฌอมาลย์พร้อมอ่านแคปชั่นสุดเขินในวันครบรอบกับแฟนสาว พลอยเฌอมาลย์ลงภาพโมเมนต์น่ารักอีกคู่ คลอดีน อทิตยาอ่านแคปชั่นแล้วเขิน อยู่กับคนนี้มาสองปีแล้วมีความสุขจัง ชาวเน็ตขออนุญาตเขินจนตัวบิด ถึงแม้ว่านักแสดงสาวพลอยเฌอมาลย์จะยังไม่เคยพูดถึงสถานะกับนักแสดงรุ่นน้อง อย่างคลอดีน อทิตยา ออกสื่อ แต่ภาพโมเมนต์น่ารักของทั้งคู่ที่โพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย ก็หวานจนทำเอาชาวเน็ตหัวใจพองโตกันไม่น้อยล่าสุดพลอยเฌอมาลย์ได้มีการโพสต์คลิปประมวลภาพคู่หวานๆริมทะเลกับคลอดีน พร้อมระบุข้อความเอาไว้อีกว่า อยู่กับคนนี้มาสองปีแล้วมีความสุขจัง เลยวันครบรอบมาแล้วแต่เขินนะ ลงแล้วนะอย่าดุเขา เป็นรูปที่ไม่หวือหวาแต่น่ารักสุดๆ จนบางคนถึงกับขออนุญาตเขินจนตัวบิดกันเลยทีเดียว แม้จะไม่ค่อยได้อวดโมเมนต์หวานๆลงสื่อให้ได้เห็นกันสักเท่าไหร่ แต่งานนี้บอกเลยว่า ความรักของนักแสดงสาวมากฝีมืออย่างพลอยเฌอมาลย์และสาวรุ่นน้องอย่างคลอเดียอาทิตยาเคลก ก็ได้เรียกได้ว่าหวานชื่นมื่นไม่มีเปลี่ยนเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนๆทั้งในวงการและนอกวงการ รวมไปถึงแฟนของพลอยเฌอมาลย์และคลอดีนก็เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์อวยพรในวันครบรอบของทั้งคู่กันอย่างมากมายค่ะ